ครับสวัสดีชมท่านกันด้วยครับทุกคนฟอในเกม Hopeless The Dark Cave กันนะครับ ซึ่ง Hopeless ก็รู้ๆกันอยู่นะ แปลว่าสิ้นหวังนะครับผม สำหรับวันนี้ก็อาจจะมีเสียง อาจจะมี message ไม่รบกวนหน่อยนะผมก็ <laughs> รำคาญมากเลยเวลาใคร ทักใครแชทมาเนี่ย โอเค เริ่มกันเลยนะผม ยังไม่เปิดกล่องของขวัญนะครับ เกมผมลองเล่นไปแล้วนะผม มันบอกว่าห้ามยิงเพื่อนเรานะ ยิงเฉพาะ monster เท่านั้น อึ๊บอึ๊บ โอเค เกือบ เมื่อกี้นี้ไอ้นี่พร้อมกันเลย Shut up shut up shut โอเคผม ไม่เอานะ โอ้โห มึงมาเป็นนี่นี่เลยเนาะ มึงมาเป็นนี่นี่เลยนะ อะตาย โอเค เมื่อกี้เผลอยิงไปแล้วครั้งหนึ่ง ไม่ใช่หนังโป๊นะผมบอกก่อนเลยคลิปนี้ เอาใหม่ มาเป็นนี่เลย เขาเรียกว่าอะไร เดี๋ยวก่อน ขอตายก่อน ย้ำ โอเคคือป่อน นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ซับสไครบ์นะครับ ไปกันบ๊ายบายเจอแค่นี้เองครับ คราวหน้าค่อยมาต่อกันใหม่ บาย